เปิดตัว Nissan Z Proto ว่าที่สปอร์ตเครื่องเทอร์โบคู่คันใหม่ของค่ายนิสสัน ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ ทางนิสสันได้ปล่อยคลิปวิดีโอทีเซอร์ Nissan Next From A to Z ออกมา ซึ่งเป็นการเปรยๆว่าทิศทางการพัฒนาของนิสสันนั้นจะเป็นไปในทิศทางไหน และเราจะได้เห็นรถใหม่ของค่ายยกขบวนเปิดตัวกันในเร็วๆนี้ และในวันนี้ครับ เป็นคิวของสปอร์ตที่เป็นตำนานอย่าง Nissan Z ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาอย่างสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้ สำหรับ Nissan Z Proto คันนี้จะเป็นต้นแบบของรถสปอร์ตคูเป้อย่าง All New Nissan Z โดยทาง Nissan ได้เผยว่าในเวอร์ชั่นผลิตจริงจะไม่หนีห่างจากเวอร์ชั่นต้นแบบนี้มากนัก Nissan Z หรือ Fairlady ในตลาดฝั่งญี่ปุ่นนั้นถือเป็นรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมไม่แพ้ GT-R แม้ว่าในบางเจเนอเรชันนั้นจะมีการสะดุดบ้าง แต่โดยรวมแล้วทั้ง หก เจเนอเรชันที่ผ่านมา ถือเป็นรถสปอร์ตที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั่วโลก โดยเฉพาะในตลาดสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดหลัก โดยตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีของการทำตลาด ทั้ง หก เจเนอเรชันที่ผ่านมา มียอดขายรวมกว่า หนึ่งจุดสามห้า ล้านคัน สำหรับ Nissan Z Proto ที่เปิดตัวมานั้นเป็นรถต้นแบบเจเนอเรชันที่ เจ็ด ที่มาพร้อมกับตัวถังสีเหลือง Bright Yellow Pearlescent และดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก สามร้อย แซด เอ็กซ์ หรือ แซด สามสิบสอง ในอดีต ซึ่งทำให้รับรู้ถึงการเดินทางผ่านกาลเวลาอันยาวนานของรถ ผนวกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ของยุคปัจจุบัน มิติตัวถังของรถนั้นมีความยาว สี่พันสามร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสามร้อยสิบ มิลลิเมตร โดยหัวหน้าฝ่ายออกแบบของนิสสันกล่าวว่า นักออกแบบของเราทำการศึกษาและร่างภาพขึ้นมานับไม่ถ้วน เราค้นคว้าข้อมูลของรถแต่ละรุ่น และดูว่าอะไรที่ทำให้รถยนต์เหล่านั้นประสบผลสำเร็จ ในท้ายที่สุดเราตัดสินใจว่า Z Proto ควรมีทิศทางการออกแบบที่เหมาะสำหรับทศวรรษนี้รวมถึงอนาคตด้วย แม้ว่าการออกแบบภายนอกรถนั้นจะให้กลิ่นอายของอารมณ์ย้อนยุคเมื่อได้พบเห็น แต่เมื่อขยับเข้ามาดูในห้องโดยสาร กลับมีการออกแบบและตกแต่งด้วยความทันสมัย ทุกตารางนิ้วถูกออกแบบให้ดูมีความสปอร์ตและทันสมัย หน้าจอแสดงผลการขับขี่ดิจิตอลขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอ Infotainment แบบทัชสกรีนตรงกลางคอนโซล สำหรับควบคุมระบบอำนวยความสะดวกต่างๆภายในตัวรถ แต่ในความทันสมัยนั้นก็ยังมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รู้สึกถึงกลิ่นอายของรถสปอร์ตรุ่นเก่าอยู่บ้าง เช่น การดึงเบรกมือแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย และหัวเกียร์แบบธรรมดาที่ในปัจจุบันนั้นเริ่มจะน้อยลงไปทุกที ส่วนในด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีการเผยตัวเลขพละกำลังของตัวรถออกมา แต่ทางนิสสันยืนยันว่าเครื่องยนต์ที่จะใช้นั้นจะเป็นเครื่องยนต์แบบ วี หก ทวินเทอร์โบวางหน้า จับคู่ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด และมีการคาดการณ์กันว่า Nissan Z รุ่นใหม่จะติดตั้งเครื่องยนต์ วี หก ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ทวินเทอร์โบ ที่ถูกยกมาจาก Infiniti คิว หกสิบ ที่ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยหก แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร ในขณะที่ สามเจ็ดศูนย์ แซด รุ่นปัจจุบันติดตั้งเครื่องยนต์ วี หก ความจุ สามจุดเจ็ด ลิตร ที่ให้กำลัง สามร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร ในส่วนของข้อมูลอื่นๆที่ชัดเจนมากกว่านี้นั้น ต้องรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากค่ายนิสสันอีกทีครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง กับว่าที่รถสปอร์ตคันใหม่จากค่ายนิสสันคันนี้ สวยโดนใจใครบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับและหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ